สวัสดีค่ะ ตอนนี้แบมอยู่ที่โลตัสโนนไทยนะคะ กำลังจะไปตลาดนัดโนนไทยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะที่ 6 กันยายน 2568 นะคะ ที่ตลาดนัดโนนไทยวันเสาร์นะคะ จะมีของขายเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า เมื่อสักครู่นะคะ ให้เงินคุณแม่ไป 300 บาทนะคะ เผื่อแม่จะซื้อผักนะคะคุณผู้ชม เผื่อคุณแม่อยากซื้อผัก โอ๊ย อันนี้ก็น่ากินมากๆเลย ลูกชิ้นพอง ลูกชิ้นพองน่ากินมาก ขออนุญาตค่ะ โอ้ยน่ากินจัง
ได้นะคะ
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในดูก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ของกินเยอะมากนะคะคุณผู้ชม จริงๆแล้วแบบมาเดินดูทุเรียนนะคะ แต่ไม่เห็นเลย ลองกอง อ๋อ แล้วก็ให้คุณแม่ซื้อของไปทำบุญพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าแม่ได้อะไรหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็จะไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขาซื้ออะไรหรือยัง กากหมูนะคะ อุ้ยช่วงนี้ยังภายในตลาดนะคะ
มากันไหมจ้า งามๆจ้า
เอาหมากหนาอ่อนนะจ๊ะ อันไหนหนาอ่อนคะ
นี่จ้ะหน้าอ่อนนะ
มาซื้อหมากให้คุณยายนะคะ เป็น 80 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อหมากให้คุณยาย นี่ค่ะ
เอาเลือกได้แล้วจ้า
ได้หมากแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห เยอะมากๆเลย อันนี้กินได้เลยไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะ
หรอ ค่ะ ซื้ออะโวคาโดนะคะ
คนลุมของ
ที่ปากเนาะ
คู่นะจ้า15 ผล120 บาทราคาส่ง8 บาทเลยครับ